สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอพระเครื่องหลวงพ่อขอม วัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ก็นำเสนอเป็นเหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินนะครับ ออกพ.ศ. 2531 นะครับ เหรียญนี้ทันหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อมรณภาพพ.ศ. 2533 นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ที่ราคาแค่หลักร้อยนะครับ ราคาไม่แพงนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับ นั่งเต็มองค์นะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธโคดมนะฮะ เป็นเหรียญเนื้อเงินที่หนามากนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เหรียญนี้ก็มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวมหาเศรษฐีนะครับ เนี่ยครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook ต้าวัดไผ่นะครับ หรือโทร 0837552196 นะครับ พระเครื่องที่เช่าบูชาจากผมไปนะครับ ทุกรายการรับประกันแท้สากลทุกรายการนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ขอบพระคุณครับ